แต่ว่างานนั้นไม่ได้มีสื่อครับผมก็ไม่ค่อยมีเนาะมีบ้างแต่ว่าคิวไม่ค่อยได้ตรงกันเท่าไหร่ใช่ครับตัวใหญ่คิวไม่ค่อยตรงกันแบบได้ออกมาเปลี่ยนเปลี่ยนด้วยกันก็ถ้าเกิดไม่ได้ออกงานลใว่างตักกน็ได้ถ้าไม่ได้ออกงานก็ไม่ได้ตังก็จะได้ครับเดี๋ยวอวันนี้โอ้โหอันนี้คิวล็อกกันไว้นานใช่ครับล็อกล็อกกันไว้นานครับถ้าล็อกนานก็จะ ใช่เพราะว่าช่วงนี้ผมถ่ายละครเยอะผมก็ไม่ค่อยได้ออกอีเวนต์ด้วยจริงๆพวกเราเวลานอนให้มาเยอะนะอยู่แล้วก็มีบ้างนะมีบ้างครับแต่ว่าคิวใช่แล้วก็คิวแต่ว่าคิวไม่ค่อยได้ตรงกันเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่าคือผู้จัดการของผมกับพี่เป็นพี่คนเดียวกันผมพอเช็คมาก็รู้เลยว่าคิวได้หรือไม่ได้เลยาไม่เจอเวลามาเจอกันอย่างนี้มีค่ะเป็นเผื่อเป็เก่งๆบ้างไหมไม่ไม่แตเมื่อกี้ก็เจอกันก็คุยกันอีกทแล้วก็มีข่าวตลอดเลยครับไม่ได้เจอกันอย่างนี้มีข่าว มันก็ข่าวมันก็เป็นปกติอะครับคืออย่างที่ตอบไปครับแต่ว่าก่อนหน้านี้มันเหมือนกับว่าต่างคนต่างออกอะไรเงี้ยวันนี้ก็ได้มาตอบด้วยกันอย่างล่าสุดมันก็มีข่าวว่าเหมือนพี่ไม่ได้ชวนพี่บอยไปงานของมินเี้ก็พี่บอยติดงานด้วยค่ะหลายคบ เลยแล้วก็คือเก้ก็มีงานแบบกับพี่บอยบ่อยแล้วก็ลวเลยเธอเออลองแบบเซอร์ไพรส์แบบอื่นดูไหมเพราะว่าทุกคนก็คือเห็นกี้กับพี่บอยกับงานคู่ไม่่อยแล้วคือที่ผ่านมานมันเป็นเป็นมิสซิ่งวันเกิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่ามันเรียกว่าอะไรครับคือต่างคนก็ต่างทำงานตรงนี้มานานบางทีมันก็อยากจะมีมิสซิ่งที่เป็นของตัวเองบ้างใช่คนก็เสียใจพราะแบบอไม่ต้องเอนไี่อยไม่อง เดี๋ยวจะมีการรวมตัวพิเศษฮะแฟนสาวก็อ่านแต่ก็โฮมีถามนะครับผมว่านะฮะเดี๋ยวค่อยดูจังหวะว่าตอนนั้นเป็นยังไงจะมีรวมตัวพิเศษกับแฟนคลับไหมคะเป็นไปได้ไหมยังไม่รู้เลยใช่ก็ต้องดูใช่ใช่ใช่คุณฝนว่าไงครับคุณฝนค่ะ่แต่ปนานไม่ได้ทำงานด้วยกันอะแต่ก่อนเราถ่ายละครด้วยกันตอนนี้ก็ยังไม่ คือมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับคือถ้าเกิดว่าคู่ไหนที่ไม่ได้ถ่ายละครกันมันก็ไม่ได้เจอกันนะต่างคนต่างไปถ่ายของตัวเองต่างคนต่างมีงานของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยไม่อะไม่ไม่ผมนี่น่าจะเป็นผมที่ไม่มีเวลามากกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้ผมถ่ายละครสองเรื่องเลยสองกี่เรื่องเดียวใช่ไม่มีไม่ได้มีน้อยใจอะไรไม่ไม่อาจจะเคยมีงอนเงินอะไรกันบ้างก็เงียบเงียบกันไปอะไรอย่างเงี้ยเรียนวันนี้เคลียร์หมดแล้ว ใช่คำยิงก็ไม่ได้มีอที่พี่เออเจอกันก็แบบว่าอะไรวะมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ตอนนี้ยังไม่ใส่เงินใครเลยครับอืมเงินเปล่าไม่มีไม่มีไม่มีเหมือนวันทุกวันนี้มันมีข่าวแบบทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยเรามีแบบเพียร์มีคุยกันบ้างไม่ได้ถึงขั้นทะเลาะอะไรขนางครับก็อย่างที่บอกไปอะครับคือไม่ได้ทะเลาะอาจจะมีงอนอะไรกันบ้างแบบเพดผลน้องแง้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเจอกันก็ ไม่ได้ถึงขั้นเคลียอะไรก<ม>็แบบว่าเออคุยกันมีอะไรอะไรยังไงอ๋ออันนี้เหรออ,นนหรอ๋ออะไรอย่างเงี้ย่างนกติคุยกันบ่อยปกติใช่ใช่ช่วงนั้นที่งอนกันแบบว่าอึดอัดพอทีนีอะไรเงี้ยช่วงนี้งอนกันไรเงี้ยไม่นะก็มันไม่ได้งอนอะไรขนาดนั้นใช่อย,ย่างในไอจีจะมีเคื่อนลงทอดีไหมครับในไอจีเหรอแนะต่วันนี้ก็ลงรูปไปแล้วรูปนี้จะเป็นรูปหมู่ไปรูม่จะมีคลิปไหม คลิปอะไรครับอ๋อผมขับถามหาบาเบียเก้นภาพแบบเอาแบบธรรมชาติอะพ่อเอาอะไรที่มันที anyway> ่ที่ที่แบบธรรมชาติแต่ไม่ต้องแบบปรแต่งใช่คือเราก็เคือเอาจริงๆเราก็ปกติเราไม่ได้มีอะไรใช่คือเจอกันเราก็ลงรูปอะไรปกติแบบเราก็ไม่อยากทาอะไรที่มันรู้สึกว่าต้องพยายามอะใช่เดี๋ยวพ่อพยายามปะชากานเป็นว่าเฮ้ยเราาพยายามทเพื่อตกอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งคามจริงแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรแล้ว่ตอนนี้คือตัด่ท่ อ๋อก็เฉยๆเนาะใช่แต่ก็มีคนมาถามบ้างคนมันมันเป็นปกติอยู่แล้วะครับคนที่แบบเคยเล่นละครด้วยกันมาพอแบบโดนจับแยกไปเกั่อีกคนนึงก็โดนหาเพราะแบบช่วงมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราแบบได้ละครต่อๆกันเออใช่เจอกันแบบทุกวันคือเจอแต่พี่บอยทุกวันอั่นเ้ยพอพอเราไม่ได้ทํางานด้วยกันแล้วเราไม่ได้เจอกันบ่อยๆเหมือนแต่ก่อนคนก็เลยแบบอกอยากให้แบบว่าคนเปิดใจว่า เพราะคำจริงผมเข้าใจไอ้ผมว่าคนสุกท่อยเขาเข้าใจนะใช่เขาเข้าใจว่าแบบเล่นละครมันจะไปเจอคนเดิมตลอดไม่ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่าอาจจะเป็นแนวของการเรียกร้องว่าเอออยากให้กลับมาเจอกันบ้างทังน,นองน,นี่เองเนี่นยังเป็นคู่ซิ้งกันใหมยย่อยู่ไหมอ่ะก็ได้นะก็ <c oughs> บบคือถ้าเกิดมีคนดูแบบว่ารอแบบว่ารอคำจริงแล้วเราก็ยังมีบ้านคู่ของเราอยู่ก็ยัง อะไรของเราอยู่คือยังมีแฟนๆที่ติดตามผลงานคู่ของเราอยู่ผมก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่าผมกับกี้กลับมาเล่นละครด้วยกันก็คงเหมือนเดิมปกติซึ่งยังไงแล้วก็ต้องมีละครที่มันวนกลับมาเออเดี๋ยวเรต้องเจอกันอยู่แล้วใช่ใช่ใช่จริงก็แฟนๆที่เรามันน้อยลงใช่ไม่รือว่ามันเป็นข้อวเดินหรือว่าอะไรกัอย่างเงี้ยข้าวใช่ใช่ก็เหมือนเดิมคือคนที่ชอบคู่เขาก็ยังชอบคู่ใช่ใช่ใช่คือมันจะมีทั้งคนที่ชอบเดี่ยวชอบคู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสําหรับผมเองครับเรา เราก็ไม่ได้เน้นเรื่องพูดจีนอะไรกันมาตั้งแต่แรกกแล้วเราก็แบบสบายๆอะไรเงี้ยแตคือเราก็ขอบคุณที่แบบมีคนเชียร์คนจีนพวกเรามากกว่ายืนยันได้การขับฟังอีกสักทีได้ไหมยืนยไม่ต้องกดกดอะไรปะไม่ก็ไม่นะไม่มีอะไรผมก็ขี้ก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ก็แค่มีงอนๆอะไรกันบ้างแต่ว่าตอนนี้ก็ปกติเหมือนเดิมใช่โอเคครับขอบคุณครับ